แนวทางปฏิบัติในการจัดทำร่างรายละเอียดขอบเขตของงานทั้งโครงการหรือร่าง TOR นะครับในการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งวันนี้เนี่ยคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วหนึ่งห้าเก้า ลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ กำหนดแนวทางปฏิบัติในการจัดทำร่างรายละเอียดขอบเขตของงานทั้งโครงการนะครับ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยคณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐได้กำหนดแบบประกาศเอกสารเชิญชวนในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุด้วยวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-market ด้วยวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding และวิธีการสอบราคา ประกอบกับระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งกำหนดว่า ในการซื้อหรือจ้างที่มิใช่การจ้างก่อสร้าง นะครับในการซื้อหรือการจ้างที่มิใช่การจ้างก่อสร้างเนี่ยให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง หรือจะให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งรับผิดชอบ ในการจัดทำร่างขอบเขตของงานหรือรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่จะจัดซื้อจัดจ้าง รวมทั้งกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอด้วย และในวรรคสามกำหนดว่าในการจ้างก่อสร้างให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งหรือจะให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างหรือจะดำเนินการจ้างตามความในหมวดสี่งานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างก็ได้ จากข้อกำหนดดังกล่าวเนี่ยเพื่อให้เกิดความ ชัดเจนในการปฏิบัติงานจึงควรกำหนดแนวทางการจัดทำร่างรายละเอียดขอบเขตของงานทั้งโครงการสำหรับการซื้อการจ้างที่มิใช่งานก่อสร้างการจ้างก่อสร้างและการเช่า สังหาริมทรัพย์ ตรงนี้เนี่ยคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง พิจารณาแล้วนะครับเห็นว่าเพื่อให้การจัดทำร่างขอบเขตของงานสำหรับการซื้อการจ้าง การซื้อการจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างการจ้างก่อสร้างการเช่าอสังหาริมทรัพย์มีความชัดเจน และก็นำไปใช้ในการปฏิบัติงานได้ จึงอาศัยอำนาจตามมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง วงเล็บหก ประกอบมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง วงเล็บเจ็ด กำหนดแนวทางปฏิบัติให้คณะกรรมการหรือว่าเจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งมีหน้าที่ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างข้อ ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง และวรรคสามเนี่ยสามารถดำเนินการได้ดังนี้นะครับ แนวทางที่หนึ่ง คณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งดำเนินการจัดทำร่างขอบเขตของงานที่จะดำเนินการจ้าง หรือรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่จะดำเนินการซื้อหรือแบบรูปรายการงานก่อสร้างที่จะดำเนินการจ้างก่อสร้าง ตรงนี้แล้วแต่กรณีและกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอตามความในมาตราหกสิบห้าแห่งพระราชบัญญัติ แนวทางที่สองเนี่ยคณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งดำเนินการจัดทำร่าง TOR อย่างละเอียด และเพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน การจัดทำร่าง TOR เนี่ยอย่างน้อยจะต้องมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งเขามีรายละเอียดอยู่สิบข้อด้วยกัน ในรายละเอียดจะต้องมีหนึ่งความเป็นมา วงเล็บสองวัตถุประสงค์ วงเล็บสามคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอ วงเล็บสี่รายรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุ ที่จะดำเนินการจัดซื้อหรือขอบเขตของงานที่จะดำเนินการจัดจ้างหรือแบบรูปรายการงานก่อสร้างที่จะดำเนินการจ้างก่อสร้าง และเอกสารแนบท้ายอื่นๆวงเล็บห้ากำหนดเวลาส่งมอบพัสดุ วงเล็บหกหลักเกณฑ์ ในการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอ วงเล็บเจ็ดวงเงินงบประมาณหรือวงเงินที่ได้รับการจัดสรร วงเล็บแปดงวดงานและการจ่ายเงินวงเล็บเก้าอัตราค่าปรับ วงเล็บสิบการกำหนดระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่องถ้ามี ตรงนี้คือในรายละเอียดนะครับในรายละเอียดที่จะต้องมีนะครับอย่างน้อยจะต้องมีสาระสำคัญใน TOR นะครับ ดังนั้นเนี่ย จึงเป็นดุลพินิจของคณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่จะพิจารณาดำเนินการตามแนวทางข้างต้นนะครับ ทั้งหมดนี้คือในรายละเอียด ซึ่งคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง เขาได้กำหนดแนวทางปฏิบัติในการจัดทำร่างรายละเอียดขอบเขตของงานทั้งโครงการหรือ TOR เนี่ยนะครับ สำหรับการซื้อการจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างการจ้างก่อสร้างและการเช่าสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับ